รอบเมื่อกี้จังหวะมันนรกนิดนึงตอนปิดแผลจะปิดเพื่อเอาบินจะปิดเอาวิ่ง
แต่ถ้าเล่นคนเดียวอาจจะง่ายนี้เยอะ
ผมดูแล้วเมื่อกี้ตีชนกันเองอยู่
รอเคาน์เตอร์นะ โอ้เร็วไปตั้งใจรอไปหน่อย <laughs>
ตั้งหน้าตั้งตารอเลยแหละเมื่อกี้
เออโอ้ไม่งั้นได้ full release แล้วทีหนึ่ง เอ้ยอีกแล้วเหรอ เอาไปหนึ่งฮีท โอ้โหปิดไม่ทัน เอาไปอีกหนึ่งฮีท
กูหา
โอ้ เหี้ยเกิน เฮ้ย
เอาวิ่งแล้ว เอามันวิ่งไปไหนวะน่ะ
พี่เลยรอบนี้
โอ้ย เฮ้ย
สวนแป้งค่ะ
ไม่ล่วงโอ้โห
ไป นะ เอา
ลงมาเถอะพ่อ
ไปดูป้ายเอ๊ะ ถอยทำไม หนึ่ง นี่ตลอดเลย
โอ้ย หน้าหงุดหงิด
โอ้โหเก็บไปทัน
รู้เลยแต่ผมยอมโดนแม่งเลยรำคาญ
เอ้า
โอ้โห เต็มใบ
เวีย
ไปดูกัน
ลงไปลงไปลงไป
ไปดูสิ เงยหน้าให้แม่ดูหน่อย ดูขี้มูกเต็มจมูกเลยเราอ่ะ อืม ต้องล้างจมูกไหม อะไรเลยถือถือถือ
มาหากูหน่อย เฮ้ย แผลมัน เออ รอคำรามรอคำราม
ลามาจังหวะนี้ มีสไลด์ใส่ให้หมด
สวยจะตายแล้ว ราม ไปกินยาแล้วผมยอมตายเลยเออ
เออเท่าไหร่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 
น่าจะดีนะ นี่น่าจะดี
ได้
มาดีตอนปลาย ที่ทำจังหวะมันฮักงักหน่อยเออ4 นาที 13
เออเออเย็ดเค
ไป
ได้อะไรเนี่ยพิกามีวอเชอร์
มี record เลย เร็วกว่าเดิม30วิได้
เออ เมื่อกี้เริ่มจังหวะ